คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับผมพ่อสวัสดีครับ พ่อเธอเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อ
อ่าพอเธอ ในในมะเขือ
มะเขือมันคือมาเป็นเหล็กส่งเลยสิ
อืม
อ่ามะเขือมีเลขนะ
เอ้า
ใช่ละ
เลขเกิดมา
โอ้
มะเขือ เลขอยู่ด้วยมะเขือ
ศูนย์แปด
มันมันเกิดจากธรรมชาติได้ครับผมเนี่ยบ่
มัน
ธรรมชาติ
แม่นเกิดจากการเฮ็ดได้ครับผมเพราะว่าเบิ่งแล้วมัน
ครับ บ่ได้ บ่ได้เขียนบ่ได้แต้ม
อ๋อ
คือจังมัน
บ่ได้เฮ็ดหยัง
คือจังมันเป็นบักเขือที่แบบมันบ่สมบูรณ์เนาะ
บ่สมบูรณ์นะครับ
เหมาะมัน
ครับผม
หืม
มันอ้วนดีได้เรือมองเลยได้
เอาไว้เอาไว้หลายมือ
ฮะ
เยี่ยมเลยดิ
แล้ว
เออ มันไม่แม่นมะเขือ
พอมันสีเหี่ยว
หืม
มันหลายมื้อแล้วตินี่ทอดเด้อมา
เออ
เอาไว้หลายมือแล้ว
สามสี่มือแล้ว
โอ
อ๋อเห็นแล้วพ่อกระเด็ดมาไว้
้
เออพอมันได้มาไว้
เห็นแล้วก็เก็บมาไว้
เก็บมาไว้
เออวันนี้มัน
อืม
มันเป็นศูนย์แปด
อืม อืม
เวลาหน่วยมันเหี่ยวเนาะ
แล้วนี่มันเป็นสามหลักเลยสาม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
หน่วยเหี่ยวมันเขาก็
ศูนย์แปด
เอาเบิ้งดีๆก่อนครับพ่อใส่เบิ้ง นี่แหละตัวแรกเนาะ
ตัวแรกนี่
เอา ตัวไหนเนาะแปดบ่
แต่ที่แรกของมันหน่วยสด
ศูนย์แปดเลขต้องไปจังสี่มันต้องศูนย์แปด
อันนี้เลขแปดอันนี้แปดชัดอยู่แล้วเนาะ
แปดชัดศูนย์
แปด
ศูนย์ชัด
ตัวนี้นะ
ไม่ว่าศูนย์ได้
ศูนย์ชัด
ศูนย์ชัด
อืม
แปด
แปดศูนย์
แปดกับสาม
ศูนย์แปดธรรมดามัน
ศูนย์แปด
ไม่ว่าสาม
เออ
แปดกับสามตัวเดียวกัน
เออ
ศูนย์แปดสามที่บ่
สาม
เนาะ
ศูนย์แปดสาม
อืม
สามศูนย์แปด
หืม
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
อ่าสามศูนย์แปด
อืม
นี่สามนี่ศูนย์นี่แปดอ่า มันมันเรื่องสิ
เอาตามที่พ่อเห็นนะครับพ่อพ่อเห็นเป็น
เออ เพราะตะกี้มันนวลมันม่งเลยนะมันมันไม่
แต่ที่แรกของหน่วยมันสดมัน
อืม
ได้อย่างสินะ
ที่แรกหน่วยใหญ่ๆป่ะครับพ่อ
เออมันยังไม่ตะกี้มันม่งเลย
อืม
แล้วเอาไว้ให้นักข่าวมาบังเอากันหน้าว่ะ
ครับ
อ่า
พ่อก็เลยเด็ดมาไว้หลายมือแล้ว
เดี๋ยวเราเออ
ก็เลยเหี่ยว
สามมือสามมือสี่มือ
อืม บ่ได้เฮ็ด
ไม่ได้เฮ็ดไม่ได้ยังมาเลยมันมาเอง
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แต่งหยังดอกเล่า
อืมบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เขียนไว้ตัว
บ่
ครับเป็นตามธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขาเลย นี่เลข แต่ว่า
เลขแปดก็งามเอาโพดเป็นหน่วย
นะครับ นะครับเรื่องมาเลขแปดชัดอยู่ดอกนะครับเนาะ
ศูนย์ก็ชัด
นะครับนะ
สามก็ชัด
อืมแต่ เดี๋ยวขอจับดูเบิ่ง
มึงเด้อ เห็นบ่นี่
จับเบิ่ง
แปด
อืม
นี่แปดสิเนาะครับแต่สิเป็นแปดเป็นบ่ล่ะ
เออเอาตั้งเอาตั้งแล้วนั่นเอาตั้งแล้วนั่น
อืมก็ตั้งได้นี่ก็เป็นแปด
อืมตั้งแล้วนั่น
มึงให้ชัดครับพี่น้อง
อืม
แปด
ตั้งแล้วนั่นเลยเออ
เออซูมเออซูมเออเห็นบ่นี่
เออ เอาตั้งแล้วนั่นแหละแปด
อืม
แปด
แม่นแปดบ่
อ่าอันนี้อย่างนี้
ฮะตัวนี้เด้
สาม เป็นสามนะ
ตัวนี้เด้
สามบ่
สามศูนย์แปด อ่า
อืม
สามศูนย์แปดเดี๋ยวพอ
อ่าสามศูนย์แปด
พามึงไปยังเฮ็ดทางในเขาสิให้บ่ฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบิ่งเบิ่งตัวนี้ดีๆก่อน
ระวังไว้นี้
มันดีก่อนติ
อืมเดี๋ยวค่อยพาเบิ่งอีกที่หนึ่ง
เอาพามึงทีนึงเนาะ
เหมือน
ครับเพราะว่าคันพามาพาทางในเพิ่นสิให้เป็นตัวเลขคือจังอันก็อาจเป็นไปได้เนาะ
อืม
อ่าเพิ่นให้มาแล้วครับแปดครับเพิ่นสิให้ส่งวันนี้เนาะครับท่านผู้ชมนะครับผม
นะนะครับแล้วพ่อเบิ่งนี่เอาเดี๋ยวเขาวิเคราะห์เบิ่งทีละด้าน
เออ
นี่เป็นเป็นอะไรไหมมันเป็นตั้งขึ้นนี่ไหมเอา
ตั้งคือกับแปดแล้วพี่
แต่
นะแปดนี่เด้อเจแดนี่เด้
เจ๊เดี๋ยวนี้เป็นตัวใด
เจแดนี่ไหม
ตะกี้มันมันม่งนะตะกี้มัน
ฮะ
มันงามเลย
ครับ
มันหน่วยมันเหลื่อม
แต่ที่แรกงามคืออย่าง
อืม
เหลื่อม
อองตอง
งั้นเพราะว่าเอ้ย ศูนย์แปด ศูนย์แปดแปดศูนย์นี่แหละ
ครับ
อันนี้สามมันประทันชัดมันมันเหี่ยมาสามมันที่ชัดขึ้นมา
อ๋อเดี๋ยวเขาซูมให้เบิ้งนะครับเด้อครับพี่น้องนะครับ เป็นโดยธรรมชาตินะครับเนาะบ่ได้บ่ได้ขีดบ่ได้เขียนไว้นะครับผม
ธรรมชาติ อ๋อ
บ่ได้ขีดบ่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนไม่ได้ขีดไม่ได้หยังมันเลยละ
อืม
เพิ่นสิเอามากินแล้วมันเห็นอองตองขึ้นเลย
โอ้โห สิเด็ดเอามาเฮ็ดเอาเด็ดเอามาเฮ็ดกิน
ซื้อเขามานะบักแกซื้อเขามา
เออ
ก็เห็นเป็นตัวเลข
บักเขียนี่ซื้อมาติ
ก็ได้เก็บไว้
โอ
สีมัน้ซื้อมา
อืม
บักเขียซื้อมาเด้ครับนี่บักเขียซื้อมาครับบ่แม่นบักเขียต้นครับ
โอ้เกียซื้อมาโอ้เกียซื้อมา
เป็นบักเขียที่ซื้อมาเฮ็ดสิเฮ็ดกิน
กิน
อืม
แล้วไปเห็น
เห็น
โอ้ครับผมท่านผู้ชม
ดวงมันขึ้นมาเป็นผ้าเขาเลย
ครับ
นี่ บ่ได้เฮ็ดแต่ไปแท้แล้วพี่น้อง
อ๋อ
อืมเป็น คล้ายๆหอยแมงหอยอย่างนั้นเนาะเป็นหอยแมงหอยแมงแกะ
มัน มันเป็นมันเองเลยนะมัน
เป็นเอง นะครับ
พอว่าที่เอามาคบกินแบบนี้มันเห็นพระไปเลยพระไปเลย้
โอ นะครับ
แล้วจะเอามาแจ้วนะแล้วจะมาคบกินแล้วเห็น
อ๋อเสียมาแก้วเอามาปน
เออมาปน
บัดเห็นตัวเลขก็ได้เก็บไว้
ที่ไว้
อืม นะครับเอา
อ่าก็ก็ลองไปวิเคราะห์เนาะกับมีโอกาสเป็นไปได้เนาะแปด
ครับ
โอ้งามอยู่ครับแปดอ่ะแปดสามศูนย์บ่
พอแล้วบอกว่าตัวใดพอ
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดอ่าสามศูนย์แปดก็
สามศูนย์แปดแปดสามแปดศูนย์นะเนาะ
สามแปดศูนย์ศูนย์
เออสลับกันนะสั่นก็ได้
สลับกันเอาก็ได้นะครับ
โอกาสจะเป็นไปได้ก็สูงเนาะ
ครับ
ถ้าเพราะว่าสามแปดศูนย์นี่บ่ค่อยตรงหลายอาจารย์เนาะหลายอาจารย์อาจจะบ่ค่อยเห็น
ซื้อแล้วซื้อศูนย์แปด
อ๋อพอลงทุนไปแล้ว
ลง
เริ่มต้นไปแล้ว
อ๋อพอ
ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
เออ
อ๋อใช่พ่อ
มองมืออืม
โอ้ ลงทุนไปแล้วพ่อเรา พอเราทุนไปแล้วสามแปดบ่
มันแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสองมาหาสามบ่ได้
อืม
หาสามบ่ได้ได้สองศูนย์แปด
เออ
อืมใช่ละ เออนะครับพอเราลงทุนไปแล้ว
โอ้เนี่ย เราได้ศูนย์แปด
ศูนย์แปด ลงทุนแล้ว สี่แล้ว
แต่ที่แรกงามงามเลยหน่วย
กดดิ กดดิ
บ่ทันเหี่ยว
กดว่าไหมกดไอ้ท้ายรูป
อ่าครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะครับพอแล้วก็ซื้อมาแล้วนะครับผมนะครับ สองศูนย์แปดนะครับผมนะครับสองศูนย์แปดนะครับผมนี่เห็นบ่ครับเพิ่นลงทุนไปแล้วนะครับสำหรับพญาเธอเนาะ นะผมก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับงวดนี้ นะครับผมสำหรับตัวเลขงวดนี้นะครับ
หนึ่งห้าเจ็ด มันออกตัวจุดก่อน หนึ่งห้าเจ็ด
มีมีความฝันบ่ครับงวดนี้มีความฝันบ่พอ
ไม่
ฝันว่าจะได้เนาะงวดเลขความฝันงวดนี้
ฝันไม่ได้ว่าสร้าง ใหญ่เลย คนที่ตกว่าฝันเห็นสร้างไง
ฝันเห็นสร้างไงจะได้ส่งไงบ่
ยกไง สร้างผูกไว้หรือเอาตัวนี้มาไว้แล้วผูกไว้
อืม
ฝันเห็นสร้างผูกไว้ใน ป่า
เป็นตัวไหนเนาะสร้างฝันเห็นสร้างมันสิเป็นเก้าบ่
เป็นแปดนะ
เป็นแปดบ่
อ่าเป็นแปด
เก้า
เก้าก็ได้แปดก็ได้
หนึ่งเก้าอันเดียว หนึ่งเก้าสร้างหนึ่งหนึ่งสิ่งก็ได้เด้อ
หนึ่งหนึ่ง
ครับ พอลงทุนไปศูนย์แปดเนาะ
ศูนย์แปด
ครับศูนย์แปดนะครับ ไปหาหาสามศูนย์แปดมาได้ได้สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
อืมเอานะครับเลขมะเขือนะครับที่พ่อเห็นนะครับผมเป็นตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม ครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับก็ได้เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับก่อนนะครับผม ตัวเลขมะเขือนะครับผมของพ่อเธอนะครับ
ท่านได้บอกผู้ใดเลยนี่
อืม
ออกบอกนักเข้าไปเลย
อืม บอกนักข่าวไปเลย
อ่า
อันนี้เก็บไปฐานนักข่าว
แต่เข้า
<laughs> อันนี้เก็บไปฐานนักข่าว
นะ
อืมเก็บไปสามหมื่นแล้วบ่
สามมือแล้ว
อืม
ที่แรกว่าสิกินบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
มันมันอันนี้เป็นบักเขียที่ซื้อมา
มันเป็นมาตะกี้มันมันเหลื่อมมองๆเลยนะของของของสด
หน่วย ของสดหน่วยประจังไงเตี่ย
อ่าเมื่อสำเร็จว่ามันมันมองเลย
อืม
มันเต็มดี มันงาม
ไม่ได้ใส่ตู้เย็น
อืม
เอาไว้
นะมึงนะครับผมนี่ครับเด้อพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เฮานะครับผม
ไอ้สี่
ครับ
นี่บักเขีย
ตัวนี้
นี่ย่าละว่าเห็นสามเป็นไต่ศูนย์นี่ศูนย์นี่ นี่เป็นไต่สามย่าละว่า
ตัวนี้มันออกชุดคอนแมนบอลหนึ่งห้าเจ็ด
แมนครับผมนี่
อ่า
หนึ่งเจ็ดห้านี่ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออ เออ
เลขหน้า
เลขหน้า
โอ
หนึ่งเจ็ด้ห้า สองศูนย์แปดนะครับ เมื่อไหร่ได้ไปหามามาออกแล้ววันไหนวันหนึ่งก็ได้ของพ่อ
วันใดวันหนึ่งก็ได้
เออ
เออ
เนาะ
แวน มันมันมีอยู่ใบเดียว
หืม
นี่ไหม
สงสัยเขาจงมาให้พ่อเลยมั้ง
สงสัยว่า
<laughs> เหลือมาให้เนาะอืม
เออ มีบ่มีจักชุดบ่ตัว มีใบเดียวเพราะเป็นว่า
อืม มีใบเดียวเดียว
เออเออ
หนึ่งเจ็ดห้า สองศูนย์แปดนะครับผม พอได้ลงทุนกับสลากกินแบ่งไปแล้วนะครับ ตัวเลขมะเขือ
เรือ
อ๋อสิพามึงบ่ทางไหน
หาบางว่าบัดนี้บางแล้ว
บ่ต้องพาเรามันเป็นเลขอันนั้นมันแม่นไอ้
ฮะ เสร็จแล้วครับทางไหนคาเพิ่นให้ทางไหนอีกเนาะ
นะ
เออจะสร้าง
โอ้ ปันเห็ดว่างจับว่างแล้วเนาะตัวเลขนี่แปดศูนย์อ้าวท่านผู้ชมนะครับผมก็เราไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะนะครับผมสำหรับพอเธอนะครับผมนะครับเออ สำหรับงวดนี้เนาะ พี่น้องเขาสุขุทุกคนก็ลองหยิบจับเดี๋ยวสิเขียนให้เนาะมีเขียนกันครับเดี๋ยวเลยมาเขียนโชว์กัน
เขียนโชคถ้าหาได้ซื้อเอาเลย
หาได้ซื้อเลยบ่พ่อ
เออซื้อเลย
นะครับผมนะครับตัวเลขของพ่อเธอนะครับในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับลูกเลขมะเขือนะครับผม
เขือ
ครับสามแปดศูนย์นะครับแล้วก็แยกให้เนาะพ่อเนาะ
เอาแยกให้เลย
สามแปด แปดศูนย์สามศูนย์อ่ะนะครับผมถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับกับสลากกินแบ่งนะครับเนาะกับเลขมะเขือของพ่อเธอนะครับผม
เออ แค่นี้แหละแค่นี้
แค่นี้นะพ่อเนาะ
แค่นี้
สามแปดศูนย์
ไม่หลายตัว
สามแปด แปดศูนย์ สามศูนย์
ให้สองตัวสามตัวแค่นี้
พอให้สามตัวแค่นี้
แค่นี้
ครับ ถือแค่นะพ่อ
อ่า
อ่ะนะครับ
อ้าว
ครับ อ่ะรวยๆ
รวยรวยเลย
อ่าสุดท้ายสุดท้าย อ่าสุดท้ายจะมีหยังฝากทาง เอฟ ซี บ่ครับพ่อในการลงทุนที่นี่นะครับผม
ให้ให้โชคดีทุกคน
สวัสดีสุภูทุกคนเนาะ
เออเออโชคดีทุกคนเลยถ้าใครเห็นให้โชคดีทุกคนเลยตัวนี้
อืมครับผมอ่ะนะครับนี่พอแล้วก็ว่ารถครับผมขอบคุณพอหลายๆครับผมเสียแนวทางนะครับเด้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อครับผมสวัสดีครับ